ผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นความร่วมมือของค่าย FORTE SAKI บึงสำราญที่ได้ผลิตสินค้าอุปกรณ์ตกปลาตรงนี้นะครับที่มีสาย PE สาย เอ็น ตัวเบ็ดแบบนี้ได้ออกมาให้กับท่านนักตกปลาใช้ในราคาที่สมเหตุสมผลและมีคุณภาพที่ดีจริง ก็จะเห็นได้ว่าเป็นความร่วมมืออย่างตั้งใจจริงๆครับที่เราอยากให้ท่านนักตกปลาได้ใช้ของดีมีคุณภาพแบบนี้ รายละเอียดปลีกย่อยของประเภทของสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นตัวตัวเจาะลงไปให้เห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง ให้ท่านได้เห็นนั่นอีกครั้งนะครับ ผมเข้าใจทั้งนักตกปลานะครับที่หาสายเอ็นดีๆ ไว้ใช้งานหนักๆทนๆเหนียวๆนุ่มๆ จมน้ำเร็ว เราได้พัฒนาสายเอ็น FORTE บึงสำราญตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ท่านนักตกปลาโดยเฉพาะเลยเพราะตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนักตกปลาเหมือนกันเราเลยเข้าใจว่าการตกปลาเนี่ยมันต้องใช้ความมั่นใจในเรื่องสายเอ็นด้วย เราเลยทำสายเอ็นตัวนี้นะครับใช้วัสดุที่ดีที่สุดในกระบวนการผลิตสายเอ็นเนี่ยจนออกมาเป็นสายเอ็นรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น FORTE บึงสำราญจะมีทั้งหมดตั้งแต่ปอนด์12 ปอนด์15 ปอนด์20 ปอนด์25 ปอนด์30 ปอนด์40 ปอนด์50 ปอนด์และ 60 ปอนด์เกมหนักๆนะครับหลายๆท่านเนี่ยคงจะชอบใช้ 40 50 60สำหรับเกมปลาบึกนะครับใส่รอกหรือว่าแดกใส่เบรกปูนเข้าไปเลย บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ท่านดีอย่างแน่นอนในสายเอ็นบึงสำราญตัวนี้เหนียวนุ่มจมน้ำไวไม่เป็นขุยที่สำคัญคือราคามันเป็นมิตรภาพกับท่านนักตกปลามากๆเลยครับเอ็นบึงสำราญตัวนี้ผมอยากให้ท่านลองเปิดใจลองใช้ดูแล้วท่านจะบอกว่าสิ่งที่ผมนำเสนอท่านในวันนี้อย่าลืมนะครับสายเอ็น FORTE บึงสำราญตัวนี้มีทั้งหมด3สีแบบนี้ให้ท่านนักตกปลาได้เลือกใช้กันแล้วอย่าลืมซื้อหากันเป็นเจ้าของนะครับแล้วท่านจะบอกว่ามันดีจริงๆ สาย PE ตัวใหม่มีชื่อว่า FORTE บึงสำราญตัวเนี้ยเราได้เล็งเห็นว่าท่านนักตกปลาเนี่ยชอบตกปลาแบบเกมหนักๆใหญ่ๆเนี่ยใช้สาย PE ที่มีคุณภาพสูงๆนะครับเราก็เลยเล็งเห็นตรงจุดนี้นะครับทางค่าย FORTE เนี่ยได้ทำสาย PE ตัวนี้ในชื่อรุ่นว่าบึงสำราญมา ทางเราได้จับมือกับทางบึงสำราญนะครับแล้วก็ผลิตสายตัวนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในเกมตกปลาขนาดใหญ่โดยเฉพาะเรามีขนาดตั้งแต่สาย PE 2.0 3.0 4.0 5.0 6.0 ไปจนถึงขนาดใหญ่สุดก็คือ 10.0 ใครที่ชอบเกมหนักๆใหญ่ๆนะตัวนี้เลย P6 P8 P10 เล่นได้เลยนะครับส่วนการตกปลาทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมตีปลอมเกม jigging เนี่ย P2 P3 ผมว่าเลยดีมากสายไม่อมน้ำแรงในการยืดตัวเนี่ยต่ำมากนะครับตัวนี้เป็นสายถัก 8 นะครับการเคลือบผิวของเขาเนี่ยเคลือบมาอย่างเป็นการ coating ผิวที่หนาเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชอบสาย PE รับเกมหนักๆเหนียวๆทนๆอายุการใช้งานนานๆตัวนี้นะครับ FORTE บึงสำราญตัวนี้ผมบอกได้เลยตอบโจทย์ทุกการตกปลา ครับท่านนักตกปลาเคยเป็นเหมือนผมไหมครับใช้ตัวเบ็ดอะไรก็ไม่ถูกใจสักทีนะครับเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ตรงกับการตกปลาของเราวันนี้ผมมีตัวเบ็ดตัวนี้นะครับที่ตอบโจทย์ท่านนักตกปลาครับเพราะว่าผมเนี่ยตกปลาสายโหดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นปลาบึกนะครับตามบึงตาม fishing park ทั่วไปหรือว่าจะเป็นงานแม่น้ำงานเขื่อนงานทะเล ผมก็ตก mid game เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเบ็ดที่จะตอบโจทย์คือความคม ความทะลุทะลวง การเฉียบแหลมนะครับเวลาที่เราวัดปลาเนี่ยต้องทะลุเข้าไปนะครับในจุดที่เราต้องการ หรือว่าต้องการให้ตัวเบ็ดเนี่ยฝังลงไปในปากปลา แล้วก็ที่สำคัญคือคมไม่ล้มใช้งานได้นาน ตัวเบ็ดตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ให้นักตกปลาได้อย่างแน่นอน ก็คือตัวเบ็ดซากิบึงสำราญตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือตรงปลายเกสรเนี่ยเขารับคมด้วยเลเซอร์นะครับแล้วตัววัสดุที่ผลิตจากตัวเบ็ดทำจากคาร์บอนเกรดสูงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่าตัวเบ็ดตัวนี้จะคมแข็งแล้วก็มีความเฉียบมากๆเลยนะครับทะลุทะลวงกับปากปลาได้ดีแน่นอน ที่สำคัญคือเกสรเนี่ยไม่ล้มง่ายๆนะครับตัวเบ็ดตัวนี้ก่อนที่จะวางตลาดเนี่ยเราได้ทำการทดสอบอย่างดีเลยจากไม่ว่าจะเป็นงานน้ำจืดน้ำเค็มตามบ่อตามเขื่อนตาม fishing park ทั่วไปนี่ขนาดไซส์เล็กสุด 1O นะครับยังมีความหนาขนาดนี้เลยดูความหนานะครับผมบอกได้เลยว่าเกมใหญ่ๆเอาอยู่หมดนะครับหรือว่าจะเป็นเกมที่โหดที่สุดอย่างปลาบึกก็รองรับได้สบายมากตัวเบ็ดตัวนี้เรามีทั้งหมด 5 ขนาดนะครับ 1O 2O 3O 4O และ 5O ครอบคลุมการตกปลาทุกประเภทอย่างแน่นอน อยากให้นักตกปลาที่หาตัวเบ็ดยังไม่เคยถูกใจสักทีตัวนี้เลยนะครับอยากให้ท่านได้ลองใช้ดูสักครั้งแล้วท่านจะบอกว่ามันดีจริงๆ เหมือนที่ผมเคยใช้มานะครับแล้วท่านจะรู้สึกว่าการตกปลาของท่านจะสนุกขึ้นอีกเยอะ อย่าลืมนะครับตัวเบ็ดซากิบึงสำราญตัวนี้ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอน
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย